วันนี้มาห้าคนนะเท่ากับปัญจวัคคีย์เราก็จะพูด เราก็จะพูด บอกน้องตุ๊กเลยวันนี้มาสามคนกูจะพูดเหมือนคนมาเป็นร้อย บอกมันแล้ว ถามมันดูได้เลย แต่เตรียมใจมาแล้วแต่ดีใจมากเลยนะเนี่ยมากันเพียบอย่าง เขาเรียกเหนือความคาดหมาย ไม่มาไม่ได้เสียชื่อท่านประธานสองคน ประธานรุ่น <laughs> ไม่มาไม่ได้ นั่นแหละ อ้าวครั้งที่สี่ ยุคปัจจุบันเนี่ย ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า การชำระโลกเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าที่จักรวาลได้วัดค่า ความสมดุลทุกๆด้านของดาวเคราะห์โลกเสรีของเรา วัดค่าแล้วพบว่ามีปัญหา เลยเริ่มปฏิบัติการชำระโลกพระอาทิตย์ทรงกลดพระจันทร์ทรงกลดให้คุณเห็นทีครั้งบ่อยครั้งมาก็ตั้งแต่ช่วงปีสามสิบห้าจนถึงปัจจุบัน มันจะไปจนถึงปีสองพันสามสิบ ถ้าจะจบนะ ถ้าไม่ยืดออกไปอีก มันจะเกิดและกำลังเกิดยุคนี้เป็นยุคที่สี่โอเคไหม แล้วถามว่าที่จะต้องชำระในยุคปัจจุบันชำระเป็นครั้งที่สี่เพราะอะไรเหตุผลพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นแล้วไม่ต้องพูดซ้ำใช่หรือไม่ใช่ นี่ไงเอาผล เกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาบอกว่า เหตุมันคืออะไรเอาเหตุมาบอกเพื่อเอาผลมากล่าวนะว่าคืออะไร เฮติในแผนที่อยู่ตรงนี้ครับ สีขาวๆนั่นคือพื้นที่ประเทศเฮติไอ้ดาวสีขาวบนพื้นแดงนั่นคือบริเวณจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว อยู่ในหมู่หมู่เกาะตรงนี้เขาเรียกหมู่เกาะแคริบเบียนเพราะอยู่ในทะเลแคริบเบียน นะใกล้ๆคิวบาจาไมกานะ อยู่ใกล้หมู่เกาะบาฮามาอยู่ทางตอนใต้ของฟลอริดาของประเทศสหรัฐอเมริกา นั่งเรือไปนานไกลครับถ้าจะไปถึงต้องใช้เครื่องบิน แต่เห็นไหมครับ ไปเกิดเหมือนปลีกวิเวกอยู่กลางมหาสมุทรไกลไหมไกลแต่เราอยู่ประเทศไทยเรารับรู้ข่าวสารได้ไหม ได้ มันเมื่อเรารับรู้ข่าวสารได้นั่นแสดงว่าโลกใบนี้มันเป็นหนึ่งเดียวกันไหม เป็นเพราะมันติดต่อกันได้สื่อสารกันได้เกิดเหตุอะไรที่ไหนรู้หมดเห็นภาพไหมดูทีวีเห็นเหมือนกับเราอยู่ตรงหน้ามันเลยหรือมันอยู่ตรงหน้าเราเลยนะนี่คือบทเรียนนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เราต้องเรียนรู้มัน และและถ้าเรียนรู้ให้ลึกซึ้งจำแผนที่ของพระบิดาได้ไหม ว่าไอ้หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนเนี่ยมันสีอะไร สีเหมือนลูกศรเลยใช่ไหม ถามว่าเราไปสั่งให้มัน เขย่าไหม เราไม่ได้สั่งเพราะเรารู้ไงว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่อยู่ๆจมทีเดียวเพราะลูกของพ่อที่อยู่ที่เฮติที่เป็นลูกที่ดีมีไหม การสั่นสะเทือนแบบนี้นอกจากให้บททดสอบให้บทเรียนแล้วมันถือเป็นการเตือน สั่นสะเทือนเพื่อเตือนให้รู้ว่า ไม่ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ไม่ปลอดภัยแล้วนะลูก หนีได้หนี ปลีกออกไปจากที่ตรงนี้ได้ออกไปซะ มันจะไปไม่รอด มันจะอยู่ไม่ไหว นั่นเป็นอย่างนั้น นี่คือภาพที่เขาถ่ายมา เมืองปอโตแปรงที่เป็นภาพมุมกว้างภาพรวม อันนี้ถ่ายตอนที่มันเกิดภัยพิบัติไปแล้ว คุณเลยมองไม่เห็นตึกสูงๆเหลือแต่เตี้ยๆหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหม คุณดูภาพไว้ ถ้าเกิดกรุงเทพมันแบนราบแบบนี้ คุณจะรู้สึกไง คุณดูไว้ นี่แค่เจ็ดริกเตอร์ เจ็ดจุดสาม ริกเตอร์เท่านั้น เจ็ดถึง เจ็ดจุดสาม ริกเตอร์ และที่คาดหมายว่าจะเกิดเดือนนี้ที่ติมอร์ตะวันออกเนี่ยมัน แปดจุดสาม ริกเตอร์ เพิ่มขึ้นอีกตั้งเท่าไหร่หนึ่งริกเตอร์ มันแรงกว่าขนาดไหน ถ้ามันเกิด นี่คือภาพที่ชี้ให้เห็น บทเรียนรักจากเฮติ วันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือปีสองพันสิบ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม ริกเตอร์ ตาย สองแสน บาดเจ็บ สองแสนห้าหมื่น ไร้ที่อยู่อาศัย หนึ่งล้านห้าแสน คน ใช่ไหม รู้ไหมข่าวไหมเนี่ยนี่บันทึกเอาไว้ งบบูรณะถ้าจะบูรณะฟื้นฟูเมืองนี้ขึ้นมาใหม่สองล้านล้านเหรียญ ยู เอส นั่นคือตัวเลขที่นักเศรษฐศาสตร์ คำนวณไว้ สองล้านล้านเหรียญ ยู เอส แสดงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงกว่าสึนามิไหมที่ผ่านมา รุนแรงกว่าเยอะ รุนแรงกว่าเยอะ แต่ขณะที่เราอยู่ไกลถ้าไม่เอามาย้ำ บทเรียนและบททดสอบนี้ศูนย์เปล่า สำหรับคนไทย อย่างน้อยๆพวกคุณนั่งในห้องนี้ที่อุตส่าห์มาคือตัวแทนของคนไทยที่ต้องสั่นสะเทือนบนแผ่นดินนี้ให้ได้ผมบอกแล้วไงห้าคนผมก็จะสอน เพื่อให้มาช่วยกันสั่นสะเทือนทางบวกบนแผ่นดินนี้ให้ได้ไม่งั้นแล้วเนี่ยภัยพวกนี้มันจะมาเกิดใกล้ตัวเราหรือเกิดที่เราเอาไหมอะ เราไม่เอาไงเราต้องทำทุกครั้งที่เกิดเราต้องเอามาคุยกันอย่างเงี้ยว่าเราได้อะไรกับมันบ้าง ถ้าไม่ให้มันมาเกิดที่เรา เข้าใจยัง มันพอตั้งชื่อว่าบทเรียนรักจากเฮติบทเรียนรักจากเกาหลีคุณคงไม่มานะนึกว่าพูดถึงอารีดัง <laughs> ต้องมาเพื่อจะสั่นสะเทือนจิตสำนึกที่เป็นบวกร่วมกันใช่ไหม มาว่าพระบิดาจะบอกว่าบททดสอบนั้นและบทเรียนนั้นมันให้อะไรแก่เราได้บ้าง แต่ละที่อาจจะเหมือนและไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน โอเคนะ นี่นี่คารู ไม่ใช่นักฟุตบอลชื่อคารูนะ คารูอยู่ครับเพราะตึกพังลงมาแล้วถมทับติดอยู่ครึ่งตัว ออกไม่ได้นะนะ มันติดอยู่ข้างล่างนะ โดนทับตั้งแต่ตัวเหลือแต่ชวดท่อนบนเนี่ย พยายามจะเอามือโกยโกยเลยเป็นรูอยู่อย่างนี้ หน้าตาเขาบอกบอกว่าเขากำลังเป็นยังไงฮะ เขากำลังกลัวตายใช่ไหม เพราะคาอยู่เนี่ยไอ้กูจะตายหรือไม่ตายกูจะตายหรือไม่ตายกูจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยสัญชาตญาณมันบอกใช่ไหมตอนนั้นน่ะจิตก็สั่นสะเทือนเป็นความรักรักใคร ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมนุษย์เราทุกคนที่นั่งในห้องนี้เคยรักตัวเองด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงหรือเปล่า เคยรักตัวเองด้วยความจงใจหรือเปล่า ส่วนมากรักแต่ปากทั้งนั้นนะครับ เช่นถ้าท่านรักตัวเอง เวลาท่านกินอะไรเข้าไปในปากเนี่ยท่านจะต้องถามตัวเองว่ากูกินแล้วปลอดภัยหรือเปล่าวะ จริงไม่จริงครับ ธาตุพิการอาหารไม่ย่อยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแสดงว่าทำร้ายตัวเองหรือรักตัวเอง ทำร้ายตัวเองครับ ปากพาจนไปนินทาชาวบ้านไปพูดกวนตีนกวนอวัยวะเบื้องล่างของคนอื่นหาเรื่องให้ตัวเองถูกกระทืบเนี่ยถามว่ารักตัวเองหรือเปล่า ทำตัวเองไม่น่ารักเพื่อไม่ให้คนอื่นรักตัวถามว่านั่นคือรักตัวเองเปล่า เห็นไหม ไม่เคยสร้างความดีงามกับใครไม่เคยไม่เคยประพฤติดีกับผู้ใด นั่นจะเรียกว่ารักตัวเองไหมไม่ เวลาคุยเพลินนะกลางค่ำกลางคืนเวลาหลับเวลานอนไม่ยอมนอนทั้งที่ไม่มีงานอะไรทำอะนั่งดูทีวีจนดึกจนดื่นจนสว่างบางทีนั่งคุยกันหรือนั่งเล่นไพ่ทางตากันสว่างคาวงไพ่ หรือกินเหล้าจนสว่างไม่หลับไม่นอนถามว่ารักตัวเองเปล่า ไม่รักถ้ารักตัวเองจะไม่ทำร้ายทำร้ายหรือทำลายสุขภาพของตัวเองอย่างนั้นจริงหรือไม่จริง นั่นคือสิ่งที่มนุษย์เราบกพร่องทั้งที่สัญชาตญาณมีไว้ให้ แล้วสามารถให้บวกกับโลกได้เพราะพระบิดาเป็นผู้ที่ทรงพระปรีชามากแยบยลจริงๆครับ เพราะให้ความรักจากการที่ผัวกับเมียเนี่ยยื่นบททดสอบด้านลบกวนตีนกันปั๊บเนี่ยพระบิดารู้ว่าโอกาสไอเวรนี่จะสอบตกมันต้องมีสูงมาก เลยต้องใส่รหัสให้ทันให้สั่นบวกด้วยตัวเองได้คือทำคนเดียวก็บวกได้คือสัญชาตญาณแห่งการรักตัวกลัวตาย นั่นแหละง่ายที่สุดแต่ยังทำไม่ได้คุณเห็นไหม มนุษย์ยังไม่สำเร็จมนุษย์ยังล้มเหลวเลย โลกจึงมีปัญหาสู้สัตว์ก็ไม่ได้ สัตว์ทุกชนิดแสดงความไร้เดียงสาที่มันอยู่กับป่าอยู่กับเขาอยู่กับธรรมชาติคุณว่ามันรักตัวเองไหม แล้วอารมณ์ของมันเนี่ยเป็นบวกตลอดและไร้เดียงสาตลอดเขาบวกตลอด เขาเหวี่ยงบวกให้กับโลกตลอดโลกนี้ไม่งั้นถ้าไม่มีสัตว์นะและไม่มีต้นไม้ที่ปลายรากเหวี่ยงบวกลงไปในแกนโลกได้เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเติมเต็มแทนมนุษย์บ้างป่านนี้โลกใบนี้ชิบหายไปหมดแล้วครับ พระบิดาจึงบอกอย่าทำลายระบบ อ่าเป็นระบบของตัวเองเราให้บวกกับโลกไม่ได้แต่มีผู้ช่วยเหลือคือต้นไม้สัตว์ป่าเรายังเสือกไปโค่นต้นไม้ทำลายป่าและยังฆ่าสัตว์ป่าอีกตัวเองให้บวกไม่ได้แต่ไปทำลายตัวช่วยมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นยังไงจะให้ด่าว่ายังไง สงสัยน้องเขาคิดว่าหยาบคายที่สุดแล้วนั่นน่ะ คนบ้า น้องก็บอก เข้าใจยังไง เพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับบทเรียนบทแรกบททดสอบบทแรกที่เกิดภัยพิบัติ คือต้องการสร้างความกลัวตายให้เกิดขึ้นในจิตของมนุษย์ อย่าว่าแต่มนุษย์เลยพอรู้ว่าสึนามิจะมาเนี่ยปูลมเอ่ย ใช่ไหมปูลมแล้วก็อะไรกัน มันวิ่งหนีก่อนเลยนะทั้งที่สึนามิยังไม่มานะปูลมเนี่ยมาขึ้นอยู่เต็มหาดเลยที่ที่เกาะอะไรแถวแถวเกาะกระดานเกาะมุกอะไรเนี่ย เกาะเกาะมุกเออเขาบอกชาวชาวเลบอกมีปูลมมาอยู่กันเต็มหาดไปหมดตอนกลางคืนเนี่ยเขาแปลกใจทำไมมันมาอยู่กันเยอะแยะไปหมดเลยบางคนแทนที่จะเกิดสำนึก เสือกจับเอามากินใหญ่เลยครับ ที่น้ำชุนน้ำก้อนะมีสัตว์ตัวน้อยๆตัวนึงพวกเก้งพวกกวางสีขาวเผือกนะวิ่งหลงเข้ามาในหมู่บ้าน แทนที่รู้สึกเป็นลางไม่ดีเพราะปกติไม่มีไม่มีสัตว์มันเข้ามาวิ่งหลงเข้ามาในหมู่บ้านคนวิ่งไล่จับ พอจับได้เอามาหั่นเอามาทำเอามาผัดเผ็ดจืดแกง กินกันทั้งหมู่บ้านเลยครับปรากฏว่าภายในไม่เกินไม่เกินสองสามวันครับ ภูเขาถล่ม ตายกันเกือบเรียบทั้งหมู่บ้าน เทพมาเตือน หรือฆ่าเทพซะแล้วกินเทพ เหมือนอาจารย์น่ะมาพูดเรื่องพวกนี้ แล้วเหมือนกับว่าเมตตาเอาสิ่งดีๆมาฝากมันฆ่าอาจารย์เสียสนิทเลยครับฆ่าไปมันไม่ได้ตัดคอครับมันด่ามันว่ามันสาปแช่งมันนินทามันอคตินั่นก็เหมือนฆ่าอาจารย์ถูกไหม ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเทพ แต่นั่นคือการที่ถูกทำร้ายใช่ไหม แล้วผลกรรมนั้นจะสนองใคร สนองคนที่กระทำการจาบจ้วงล่วงเกินนั่นนะครับ นั่นก็เหมือนกันครับ ที่โยนกนครที่เชียงแสน ที่แผ่นดินถูกธรณีสูบ และทุกวันนี้จิตวิญญาณของไอ้พวกที่ถูกธรณีสูบยังถูกจองจำอยู่ที่นั่นผมเคยไปพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะแล้วก็เชิญผมไปเป็นวิทยากรคุณเชื่อไหมกลางคืนผมนอนไม่หลับเลย เพราะจิตวิญญาณของไอ้พวกเขาเนี่ยมาเกิดเป็นนกเป็ดน้ำมันร้องแหกปากหนวกหูทั้งคืนร้องขอความช่วยเหลือ ให้เราแผ่เมตตาให้เราเลยไม่ได้นอนเลยครับตอนเช้าสอนนี่ยืนขาสั่นเลย หมดแรงครับ นอนไม่หลับมันหนวกหูจริงๆร้องทั้งคืนนะครับ ไปไปผุดไปเกิดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไปจับไอสัตว์ที่มาเตือนภัยเนี่ยว่าจะเกิดแผ่นดินไหว มาเตือนภัยว่าจะเกิดแผ่นดินไหว เขาก็จับเอามาฆ่ากินแล้วแบ่งปันกันกินทั้งทั้งเมืองทั้งหมู่บ้านนะ ธรณีเลยสูบเลยเพราะนั่นเป็นเทพมาเตือน ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา เป็นเทพเทพเลยเสียสละตัวเองเลยเพราะมันฆ่าตาย แล้วทุกวันนี้เทพกล้าจะมายุ่งกับมนุษย์ไหมคะเนี่ย ก็มีแต่เนี่ยมีมนุษย์จะมาแทน <laughs> เทพไม่กล้ามาแล้วครับเพราะกลัวถูกจับกินอีกครับอาจารย์ปริญญาไม่น่ากินไม่มีใครกล้ากินอยู่แล้ว <laughs> กินก็เจอแต่กระดูกแข็งๆใช่ไหม อย่างเก่งก็ไขมันหน้าท้องหน่อยเดียว ไม่อร่อยหรอกอยากกินเลย <laughs> ใช่ไหม เนี่ยนี่คือความกลัวตาย ภาพนี้ที่นอนระเกะระกะนี่คนกำลังนอนเล่นมาครับ อ๋อเหรอ แต่นี่เขาเอามือปิดจมูกไว้ใช่ไหม เพราะมันหอมใช่ไหม เดินมองหาว่ามีศพของญาติพี่น้องของตัวเองอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หรือไม่ขณะที่มองหาไปใจก็กลัวใช่ไหมตัวเองรอดแล้วนี่ ตัวเองรอดแล้วไม่กลัวตายแล้วแต่ตอนนี้คิดถึงใคร ญาติพี่น้องกูญาติพี่น้องกูหายไปไหนเขาตายหรือเปล่าเนี่ยเกิดความรู้สึกรักญาติพี่น้องของตัวเองรักพ่อแม่ของตัวเองขึ้นมาทั้งที่จริงๆนะ รักแต่ปากเหมือนกัน ทุกคนบอกรักพ่อรักแม่แต่พอห่างไกลพ่อไกลแม่ลืม เวลากินข้าว นึกถึงพ่อแม่ไหม กำลังกินอยู่เนี่ยเฮ้ยตอนนี้พ่อแม่กูท่านกำลังกินข้าวอยู่เปล่าท่านทานข้าวหรือยังท่านกินอะไรอุ้ยปลาทอดตัวนี้แม่ชอบอ่ะพ่อเขาก็ชอบ เรากินแล้วเรานึกถึงท่านนะถ้าท่านได้กินนะคงจะดีไม่ใช่น้อยเลยคนที่รักต้องเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้นี่เฉย พอมีความสุขเฉยแต่พอทุกข์ทีไรกูไม่รู้พึ่งใครกูนึกถึงแม่กูพ่อกู <laughs> โดยเฉพาะพ่อแก้วแม่แก้วนึกตลอด